สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ iGame Channel จัดอันดับวันนี้ขอเสนอ มาดู 20 จอมถล่มประตูแห่งลีกยุโรป มาดูกันว่าใครคือคนที่ทำประตูในเกมลีกใหญ่ทั้ง 5 ลีกของยุโรปได้มากที่สุด อันดับที่ 20 โอลิวิเยร์ ชิรูทำไปถึง 19 ประตูจากสโมสรฟุตบอลอาร์เซนอลในศึกพรีเมียร์ลีก อันดับที่ 19 เซคิโอ อากูเอโรทำไปถึง 19 ประตูจากสโมสรฟุตบอลแมนเชสเตอร์ซิตี้ในศึกพรีเมียร์ลีก อันดับที่ 18 โรเมลู ลูกากูทำไปถึง 19 ประตูจากสโมสรฟุตบอลเอเวอร์ตันในศึกพรีเมียร์ลีก อันดับที่ 17 เจมี่ วาร์ดี้ทำไปถึง 19 ประตูจากสโมสรฟุตบอลเลสเตอร์ซิตี้ในศึกพรีเมียร์ลีก อันดับที่ 16 ลูก้า โทนี่ทำไปถึง 20 ประตูจากสโมสรฟุตบอลเวโรนาในศึกซีเรียอาอันดับที่ 15 โทมัส มุลเลอร์ทำไปถึง 20 ประตูจากสโมสรฟุตบอลบาเยิร์นมิวนิกในศึกบุนเดสลาลิกาอันดับที่ 14 เมาโร อิคาร์ดีสามารถทำประตูไปถึง 21 ประตูจากสโมสรฟุตบอลอินเตอร์มิลานจากลีกเซเรียอันดับที่ 13 บาสโดสทำไปถึง 21 ประตูจากสโมสรฟุตบอลโวล์ฟสบวกจากศึกบุนเดสลาลิกาอันดับที่ 12 เอดิสัน คาวานีสามารถทำประตูไปถึง 21 ประตูจากสโมสรฟุตบอลปารีสแซงต์แชร์กแมงจากลีกเอิงอันดับที่ 11 อาริช อาดูริสสามารถทำไปถึง 23 ประตูจากสโมสรฟุตบอลแอตเลติกบิลเบาจากลีกลาลิกาอันดับที่ 10 อองตวน กริชมันสามารถทำไปถึง 25 ประตูจากสโมสรฟุตบอลแอตเลติโกมาดริดจากศึกลาลิกาอันดับที่ 9 เนย์ม่าร์สามารถทำไปถึง 25 ประตูเลยทีเดียวจากสโมสรฟุตบอลบาร์เซโลนาในศึกลาลิกาอันดับที่ 8 โรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้สามารถทำไปถึง 25 ประตูจากสโมสรฟุตบอลบาเยิร์นมิวนิกในศึกบุนเดสลาลิกาอันดับที่ 7 เป็นของชลาตัน อิบราฮิโมวิชสามารถทำไปถึง 26 ประตูเลยทีเดียวจากสโมสรฟุตบอลปารีสแซงต์แชร์กแมงในลีกเอิงอันดับที่ 6 แฮร์รี่ เคนสามารถทำไปถึง 27 ประตูเลยทีเดียวจากสโมสรฟุตบอลท็อตแนมฮอตสเปอร์สในศึกพรีเมียร์ลีกอันดับที่ 5 กอนซาโล อิกวาอินสามารถทำไปถึง 27 ประตูเลยทีเดียวจากสโมสรฟุตบอลนาโปลีมาจากลีกซีเรียอันดับที่ 4 ปิแอร์ เอเมริก โอบาเมยองสามารถทำไปถึง 29 ประตูเลยทีเดียวจากสโมสรฟุตบอลโบรุสเซียดอร์ทมุนด์จากลีกบุนเดสลาลิกาอันดับที่ 3 เป็นของหลุยส์ ซัวเรสสามารถทำประตูไปถึง 30 ประตูเลยทีเดียวเชียวจากสโมสรฟุตบอลบาร์เซโลนาจากลีกลาลิกาและอันดับที่ 2 เป็นของลีโอเนล เมสซี่สามารถทำประตูไปถึง 34 ประตูเลยทีเดียวจากสโมสรฟุตบอลบาร์เซโลนาจากศึกลาลิกาและก็มาถึงอันดับที่ 1 เป็นของนักเตะแข้งทองคริสเตียโน โรนัลโดสามารถทำไปถึง 37 ประตูจากสโมสรฟุตบอลเรอัลมาดริดจากศึกลาลิกาและก็จบกันไปแล้วกับ 20 จอมถล่มประตูจากลีกยุโรปเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างลองคอมเมนต์มาได้เลยฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะครับจะได้ดูคลิปใหม่ๆของผมถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ในมือของท่านแล้ว